ข้อที่ 10 โจทย์กำหนดให้มุม DEF เท่ากับ 3x บวก 20 องศา มุม AFE คือ 2x ลบ 25 องศา BFG คือมุม y แล้วก็มุม CDA คือมุม z แล้วก็มุม FAB เท่ากับ 74 องศา มาดูในรูปกัน DAF ก็คือมุมตัวนี้ แล้วก็มุม AFE ก็คือมุมนี้ 2x ลบ 25 แล้วก็มุม BFG ก็คือมุมนี้มุม y แล้วก็มุม CDA ก็คือมุมนี้มุม z แล้วก็สุดท้ายมุม FAB ไม่เจอ FAB มุมนี้มีทั้งหมดอยู่ 5 มุมที่โจทย์ให้มา มีทั้งที่เป็นตัวเลขกับเป็นตัวแปร แล้วก็คำถามเนี่ยโจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ถูกต้องแน่นอนว่าเราก็ต้องทำการหาค่า x y z ให้ได้ว่ามีค่าเท่าไหร่ถูกปะ โอเคตัวนี้ออก โจทย์ถามข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง แน่นอนว่าเราต้องทำไงเราก็ต้องทำการ หาค่า x กับ y แล้วก็ z ให้ได้ถูกปะ ดูจากในรูป เริ่มต้นจากในรูปเราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยให้เส้นขนานมาทั้งหมด3เส้น เวลาให้เส้นขนานนึกถึงอะไรบ้าง ก็หลายๆคนก็น่าจะนึกถึงมุมแย้งใช่ปะ แน่ๆเดี๋ยวจะเป็นมุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกัน อันนั้นก็เป็นไปได้ที่มีโอกาสที่น่าจะได้ใช้ แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า z ใช่ป่ะแล้วก็ y เนี่ยมันอยู่แยกๆไปนู่นเลยอ่ะคือพูดง่ายๆคือมันยังหาความสัมพันธ์ระหว่างใครยังไม่ได้เพราะงั้นเราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรามา ดูที่ x ก่อนดีกว่า เริ่มต้น เราก็ ดูที่ รูปสี่เหลี่ยม A F E D แล้วกัน ก็คือรูปนี้ สี่เหลี่ยมข้างหมู มันไม่ลากให้ รูปแรก สี่เหลี่ยม A ตรงนี้ D ตรงนี้ E แล้วก็ตรงนี้ F โจทย์ให้มุมด้านตรง A ตัวนี้มาเป็น 3x บวก 20 องศา แล้วก็ให้มุมตรง F ตรงนี้มาเป็น 2x ลบ 25 แล้วก็ให้มุมตรง D กับ E ตรงนี้เป็นมุมฉากซึ่งก็คือ 90 องศา สิ่งที่เราจะรู้เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมเลยก็คือ ผลรวมมุมภายในทั้งหมดจะต้องได้เท่ากับ 360 องศานั่นเอง ผลรวมมุมภายใน สี่เหลี่ยม ใช่ไหมมีค่าเท่ากับ360องศานั่นก็คือ90บวก90บวก ละเครื่องหมาย องศาไปแล้วกันนะมันจะได้ไม่เกะกะ90บวก90บวก 3x บวก20แล้วก็บวกด้วย 2x ลบด้วย25ทั้งหมดนี้รวมกันต้องได้360องศา เอาตัวเลขมารวมกันก่อน หรือจะตัวแปรรวมกันก็ได้ 3x บวกกับ 2x แน่นอนว่าได้ 5x เรามาดูมุมบ้าง90บวก90ได้180บวกอีก20ได้200ลบอีก25ได้175ทั้งหมดนี้มีค่าเท่ากับ360องศา หลังจากนั้น เราอยากได้ x ใช่ไหมย้าย175เอาไปลบได้เท่าไหร่ ถ้า360ลบด้วย160ก็ได้200ใช่ไหมแล้วก็ลบเพิ่มอีก15ก็กลายเป็น185เพราะงั้นดังนั้นเราก็จะได้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ185แล้วก็หารด้วย5นั่นก็คือ เท่าไหร่37องศานั่นเองตอนนี้ได้มุม x มาแล้ว แน่นอนว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาค่า x ที่ได้ตรงนี้ ไปทำการหามุมอื่นๆอีกทีหนึ่ง จากตรงนี้เราได้ x มาปุ๊บเราก็จะไปดูมุม ตรงที่ในรูปเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้ นั่นก็คือมุม DAF มุม DAF ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ 3x บวก20ใช่ไหม แต่ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ37เราก็เอามาคูณกันแทนค่าลงไปนะ ได้เท่าไหร่30คูณ3ได้90 3คูณ7ได้21 90บวก21ได้111แล้วก็บวกกับ20ก็เลยได้100อุ้ย แปลงให้ ได้131องศาในมุม DAF แล้วก็มุมถัดมาก็คือมุม AFE ก็จะมีค่าเป็น 2x ลบด้วย25องศาแต่ว่า x มีค่าเท่ากับ37ก็ลบด้วย25 37 2คูณ37ได้74ใช่ไหมถ้าเรามองว่าเป็น75 75ลบ25ก็ได้50ลบเพิ่มอีก1ก็จะกลายเป็น49องศา อันนี้คือทำการแทนค่า x นะ ทำมาที่ตรงนี้ อ่ะ มา ตอนนี้ได้มุม DAF แล้วว่ามีค่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่แล้วก็มุม AFE เนี่ยว่าเป็นตัวเลขมีค่าเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปพยายามหามุมไม่ Z ก็ Y เรามาดู Y สิ ดูออกไหมว่าเป็นยังไง เราจะเห็นว่ามุมจากรูปตรงนี้เนี่ยก็คือมุม BFE เนี่ยมันเป็นมุมฉาก และเราก็รู้ว่าไอ้มุมตรงข้างๆเมื่อกี้ เราได้มีค่าเท่ากับ 49 ใช่ปะ นั่นแปลว่าก็จะต้องเป็น 49 บวกกับมุมข้างๆตรงนั้นต้องได้ 90 องศา นั่นก็คือ 41 องศา ถูกไหม มา เดี๋ยววิเคราะห์ไว้ก่อนนะ ว่าตรงนี้จะต้องได้ 41 เดี๋ยวดูก่อนว่าใช้ได้หรือยัง หลังจากนั้นดูยังไงต่อ เราจะเห็นว่า เราเห็นเส้นขนาน AB กับ FG ใช่ปะเหมือนที่บอกว่าถ้ามีเส้นขนานเนี่ย โดยปกติเราก็มักจะนึกถึงมุมแย้งใช่ไหม ถ้า y ตรงนี้แย้งขึ้นไปตรงไหน เราก็จะรู้ว่า y ตรงนี้ก็จะแย้งขึ้นไปที่บริเวณตรงนี้นั่นเองก็คือตรงมุม ABF นั่นเอง เห็นปะขึ้นไปตรงนั้น นั่นคือมุมแย้งกัน และจากตรงนี้เราจะเห็นอะไรไหม เราจะเห็นว่าทั้งหมดตรงนี้มันคือ สามเหลี่ยมนั่นเอง เพราะงั้นตรงนี้พักไว้ก่อน เรารู้แล้วนะว่าเป็น 41 เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมา พิจารณาที่ สามเหลี่ยม ชื่อว่า ABF ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ แล้วก็มุมตรงนี้คือ 90 องศา แล้วก็ มุมด้านซ้ายเมื่อกี้เราได้แล้วนะว่าตรงนี้คือ 49 องศา แล้วเราก็รู้ว่ามุม y แย้งขึ้นไปตรงนี้ และมุม A ตรงนี้นั่นก็คือ 74 องศา เห็นปะมุมตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็มุมนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 90 องศา ลบด้วย 49 องศา ก็จะมีค่าเท่ากับ 41 องศานั่นเองก็วางเข้าไป อ่ะมา เราก็จะได้ว่าผลรวมมุมภายใน สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ 180 องศา เราก็เลยได้ว่ามุมทั้งหมด 3 มุมนี้รวมกันก็เป็น y บวก 74 บวกด้วย 41 ก็จะมีค่าเท่ากับ 180 องศา 74 บวก 41 ได้เท่าไหร่ 75 บวกอีกนี้ก็จะกลายเป็น 115 ถูกปะ115 เอาไปลบออกจาก 180 ได้เท่าไหร่ ได้ 65 องศา ดังนั้นเราก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ 65 องศา ได้มาอีกตัวแล้วนะ อันแรกคือได้ x อีกอันหนึ่งคือได้ y เหลือ z ละ มาย้อนขึ้นไปดูที่ มุม z กัน มุม z อยู่ที่ด้านบนตรงนั้น เราจะเห็นไหมว่าอันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเส้นขนานเหมือนกันก็คือเส้นขนาน CD กับเส้นขนาน BA และเราก็ควรจะต้องรู้มุมบริเวณตรง A ตรงนี้ให้ได้จริงป่ะก็คือมุม DAB คือ DAB ตรงเนี้ย สัมพันธ์ยังไงกับมุม Z เราจะเห็นว่าอันนี้เรียกมันว่าเป็นมุมภายในที่อยู่บน ด้านเดียวกันของเส้น ตัดขวางนั่นเองสองมุมนี้รวมกันจะต้องได้180องศาจริงป่ะนั่นแปลว่าถ้าหาได้ว่ามุม A มีค่าเท่าไหร่เอามาบวกกับมุม Z ก็จะต้องมีค่าเป็น180องศานั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็ไป พิจารณาที่รูป สี่เหลี่ยม A B C และก็ D แบบนี้ ตรงนี้ขนานกัน A B C แล้วก็ D มุมตรงนี้เป็นมุม Z หน้าที่เราก็คือเราจะหามุม ที่อยู่ระหว่างตรงนี้ มุมตรงนี้รู้แล้วจากโจทย์ให้มาคือ74องศา แล้วก็ มุมด้านข้างตรงนี้คือเท่าไหร่ 3x บวก20ทำมาแล้วนะ นั่นคือมุม131องศา นั่นแปลว่าอีกมุมหนึ่งตรงนี้เอาไปรวมกับ z ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ180องศานั่นเอง อ่ะเราก็เลยบอกว่า จากเรื่องเส้นขนานใช่ไหมเราก็จะได้ว่ามุม BAD มุม BAD บวกมุม Z จะต้องมีค่าเท่ากับ180องศาเพราะว่าเป็น มุมภายใน ผลรวมมุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกัน ที่อยู่ด้านเดียวกัน ของเส้น ตัดละกัน แบบนี้ และมุม BAD มีค่าเท่าไหร่ ที่จะไม่มีละ มุม AD เนี่ย BAD รวมกับ74รวมกับ131จะต้องได้360ใช่ไหม นั่นแปลว่ามุม BAD ก็จะมีค่าเท่ากับ360องศา แล้วก็ลบกับ74บวกกับ131นั่นเอง ใช่ปะอันนี้คือมุม BAD นะ แล้วก็ค่อยไปบวกกับ Z และมีค่าเท่ากับ180ใช่ปะถ้าเราตัดไปเนี่ยสามมุมนี้ ก็จะต้องมีค่ารวมกันได้90 800 360องศาอันนี้ก็คือ มุมรอบจุดนั่นเอง จะมีค่า จะเท่ากับ 360 องศา และคราวนี้เราก็รวมมันออกมา 131 บวกกับ 74 ได้เท่าไหร่ 130 บวก 70 ได้ 200 บวกอีก 5 ก็จะเป็น 205 เอา 205 ไปลบออกจาก 360 ก็จะได้ 155 เพราะงั้น ตอนนี้รวมกันได้ 155 นะ เพราะงั้นเราก็จะได้ว่า z เนี่ยมีค่าเท่ากับ 180 ลบด้วย 155 นั่นก็คือ 25 องศา ที่จะไม่มีแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย เอาทั้งหมด 3 มุมนี้ขึ้นไปแทนด้านบนนะ ไม่มีที่เขียนละ เก็บนิดนึง แล้วก็ นำค่า x y z เนี่ยที่ได้ไปแทนค่า มา มี 37 65 แล้วก็ 25 จากด้านล่างตรงนี้นะ เราจะได้ว่า x เท่ากับ 37 y เท่ากับ อะไรนะ 65 แล้วก็ z เนี่ยมีค่าเท่ากับ 25 โอเค ครบ ที่เหลือแค่ลองแทนค่า มาดูที่ข้อที่ 1 37 บวกกับ 65 ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 102 องศาพอดีเพราะงั้นข้อนี้ ถูกแต่ไม่ใช่คำตอบของโจทย์นะ เพราะโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูก แล้วก็ถัดมา y 65 บวกกับ 25 ก็เท่ากับ 90 องศา อันนี้ก็ เลขถูก ถัดมา 37 ลบกับ 65 แน่นอนว่าอันนี้มันจะต้องติดลบ เพราะงั้นข้อนี้ ผิด แล้วก็ข้อสุดท้าย 65 ลบกับ 25 เท่ากับ 40 องศา เพราะงั้นข้อนี้ถูก คำตอบข้อที่ผิดก็คือตอบข้อที่ 3 นั่นเอง ดังนั้น คำตอบตอบข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ผิด นี่คือคำตอบ ต้องควรจะเขียนว่าตอบข้อที่ 3 ดีกว่า เดี๋ยวบางคนงงบอกว่าข้อที่ 3 ผิดแล้วตอบทำไม คือมันไม่ถูกไง แต่ว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง โอเค เพราะงั้นข้อ 10 ก็เลยตอบข้อที่ 3 นั่นเอง จะคิดได้ปวดหัวเลย ที่ไม่มีแคบเกิน โอเค จบละ เจอกันต่อที่ข้อที่ 11 จะย้อนกลับเฉย โอเค